สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า มาพอกับทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะมื้อนี้จวดตำบักหุ่งกับหอยแครงพี่น้องแล้วก็ขนมจีนนะคะ เหมือนเดิมผักแม่เอามาให้พี่น้อง ผักยังก็เฮือนนี่ผักกาดดอกเนาะแล้วก็อันนี้คือเก่าพี่น้องผักหอมป้อมชีไทย อันนี้ปลูกเองนะคะ คุณแม่ปลูกเอามาให้มาพี่น้องจ้าจวดๆน้ำกันหิวข้าวหอยแครงได้มาแต่แมคโครพี่น้องจ้า ไปแมคโครมานะคะ ไปส่งของกันพี่น้องแล้วก็ล่วงไปอัน ไปดูชั้น อ่าร้านขายของชำคือจังที่บอกพี่น้องแต่คลิปมื้อเช้าเนาะ สรุปก็ ไปเอามาพี่น้องจ้า ไปวางเงินมันไว้ แล้วก็พรุ่งนี้เขามาติดแล้วก็จ่ายพรุ่งนี้ ทั้งหมด
เอ้ามาติดมื้ออื่นเลยบ่
แมนแปดแปดหมื่นแปดหมื่นสองพันพี่น้อง มันยังไงมันก็ต้องได้ทำนะ ก็เลยเออกัดแขวพี่น้องจ้าทำอะไรมันก็ต้องลงทุนหมดนะคะ อืม แพงอีหลี เพราะว่าอันมอง ร้านขายของชำที่มันยาวเนาะ มันก็เลยแบบไปใส่หลาย แพง อืมแซ่บพี่น้องจวดจัด อืมหอมปลา อืม แม่ พอแล้ว ขอบคุณทุกออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๊ะ มื้อนี้ก็ไปส่งมาให้แล้ว หลายเจ้าหลายคนพี่น้อง วันนี้ก็มีอ่าสั่งเข้ามาอีก เดี๋ยวมื้ออื่นที่ไปส่งให้ด้วยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆนำกัน มาเด้อสุขุสุคนกินน้ำทิพย์จ้ะ อืม ครับ
ป้าบ่อยากนำ
อืม อืม แม่มา มื้อนี้เพิ่นมีเวียกที่เอิ้นเพิ่นมาเอาขนอันขนม ซื้อแมคโดนัลด์มาให้แม่ก็เลยเอิ้นมาเอาส่วนกินนำอยู่เวลาเขามีเวียกมันก็เลยเมื่อก่อนพี่น้อง
หาตอนบักหุ่งสิบ่เห็น
อืม อืม หอยแครงสดๆอ้วนครับ อืม เสียง เบียร์บุญเป็นแล้วเด้ เป็นแล้วเราตั้งไว้ข้างนอกบิวไปมาเบิ่งอีกเป็น
แสดงว่าต้องให้มันเอาออกมาก่อน
อืม ออกมาก่อน
สูตรใดน้อ
สูตรเอาออกมาก่อนโอ้ยหาตอนบักฮงก็บ่เห็น อืม
สนับสนุนโดย ตำบักพริก
อืมครับ เอาแรง อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บไม่ได้กินโดนแล้วนี่นี่หอยแครง อืม ลวกแบบมีเลือดนิดหน่อย อืมแซ่บ ซื้ออยู่อัน โลตัสโลละสองร้อยห้าบาทพี่น้องเลือกเอาเลยจ้ะเขาเลือกเอา
แมคโครสิ
อืม แมคโคร
จอบถ้าฟังอยู่
ขอโทษลูกค้าล่ำผิดก่อน นี่ก็สิถามว่ากินนี่หรือเอากลับบ้านคะ
กินไปนำทาง
<laughs> กินไปนำทางพะนะโอ้ยเนาะ ไปซื้ออันไซเว่นเซนละมื้อน่ะ พี่น้องคนลางคนเพิ่นสิบ่ได้เบิ่งจบคลิปเนาะเว้าอีกเว้าให้ฟังอีกก่อน มักเพิ่นไปซื้อเซเว่นเซนพี่น้อง เขาจะถามว่ากินที่นี่หรือว่าทานกลับบ้านคะเพิ่นว่า เอาเอาเอากลับบ้านครับกินไปนำทางเพิ่นว่าโอ้ยหากินมึงเอ้ยเถอะ
เขาก็สิอยากหัวเพราะเขา
คนขายหัวซั่น
หัวแล้ว
จากเพิ่นผู้งามๆอ่ะ คิดเบิ่งบุคลิกคนขายเซเว่นเซนอ่ะ แล้วไม่ใช่พนักงานลูกลูกน้องนะเป็นหัวหน้าน่ะแหมผูกโบคอน่ะหัวขวนมาก อืม เพิ่นเว้ากวนนะ อืมแซ่บพี่น้องแซ่บๆ หวานเนาะ
จ้ะ
อืม อ่อน แม่เก็บจะหยอดมาให้อีหลีเลย ลวกน้ำเดือดๆยี่สิบวินะคะเอาขึ้นล้างพี่น้องเฝ้าล้างพร้อมเนี่ย อืมแซ่บ อืม
เผ็ด
ครับ อืม น้ำดีดเข้าตา
อายุบ่แม่นน้ำตำบักหุ่ง
อืม มันหวานไหม เราจะไม่พูดกันหน่อยหรือ อืม
ในช่วงกินแล้วจ้าช่วงนี้
อืม หิวข้าว กินข้าวแต่สิบเอ็ดโมงที่เอาลงคลิปพี่น้องท่านได้พากันกินหยังอยู่ ไปในเมืองมาเมิดมื้อไปส่งของแล้วก็เขามาฮอดบ้านหกโมง อืม แต่ลวกส่ำนี้ยังคือทรงสุกอยู่
อ้างตัวก็สุกโพด
อืม ผักสดสด ใหม่ๆ แซ่บแซ่บ อันยอดผักก็ได้
ไปมาเบิ่งเป็นมั่งหิวข้าว
จักสิเฮ็ดหยังกินให้เพิ่นพู้นน่ะแข้วบ่ดี อืม อืม
โอ้ยสมควรดับแต่โดนแล้ว
โอสวานะ <laughs> อืม จักสิกินหยังพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นยามมื้อแลง กินข้าวก็ย่อไว้อยู่ บักหุ่งนี่ล่ะ มื้อนี้บ่หนาวไหมมื้อแลง เมื่อวานยังหนาวอยู่เนาะ
หนาวเลย
อืม คลุกน้ำตำบักหุ่ง อ่า นัวสิแม่นยาวเนาะ บักข้าวปุ้นนี่
มันสิกินเท่าสิหิว
อืม
มันปลาบ่อยู่ก็เลยตำเผ็ดๆจ้ะ เอาไปมาเฮ็ดกินเจ้าของ
อืม หมดเลยอ่ะ
กินยามใดบ่หมด
อืม อืมหอยก็แซ่บอ้วน บ่เน่าเนาะ อ่า ขอโทษหลายๆพี่น้อง ขี้มูกไหล ว้า เช็ดขี้มูกพี่น้องกัน ว่าให้ ถ้าบ่เช็ดลองบ่บ่เช็ดก็ปล่อยย่อยลงมาสิว่าบ่ให้บ่เหอะ <laughs> กินเผ็ดกินร้อนนะทิพย์ออกโลดพี่น้องจ้าขอโทษหลายๆจ้า โอ้โอ้เหี้ย อืม
กินแล้วไปตัดเล็บบัดนี้
หึ
กินแล้วไปตัดเล็บ
เป็นหยัง
เล็บฉีกหมด
เอาเอาเล็บเปิดบ่
เบี้ยวเล็บเลย
อ๋อ
เอามือเปิดบ่ออก
เน็กมันตัว มันมีแนวแกะอยู่เดะล่ะ
กูสิตัดอยู่แล้วล่ะปล่อยมันเถอะ
อืม
โลละเท่าใดก็พี่เด็ก
โลละสองร้อยห้าบาท แต่ว่าวันนี้ซื้อมาเขาเลือกเอาเนาะเขาก็ให้เอาไปเพิ่นสั่งมันร้อยหกสิบห้าบาท
ก็คุ้มอยู่มันโตใหญ่จ้ะ
อืมมันโตใหญ่ ถ้าอะไรที่เราซื้อแล้วมันแบบ
อือ สืบบ่เน่า
ถึงแพงแต่ว่าคุ้มเขาก็บ่เสียดายเงินเนาะ
ซื้อสืบแล้วกินแล้วเก็บท้อง
อืมแม่น พรุ่งนี้หลังเที่ยงเขามาติดตั้งชั้น
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อวุ่นวายอีกมื้อหนึ่งเด้อจ้ะ
อืม
แต่ว่าได้เร็ว
มีของอยู่แล้วอ่ะ
สั้นเอาสีใดจ้ะ
ชั้นขาวดำ ให้มันเข้ากับร้านนะ เคาน์เตอร์ก็ขาวดำ
ดำมีแล้วบ่ ก็คิดว่ามันนึกว่าบ่มีบ่มี
แล้วเพื่อนเอาไปติดให้ไง
อืม
มันเปลี่ยนแต่แถบไปซื้อ
อืม มื้อติดตั้งสั้น มื้อเฮาสิบ่ไปซื้อของบ่บัดนี้
เบิ่งความเรียบร้อยก่อนจะมื้ออื่นค่ะติดตั้ง จะได้ไปซื้อของมาลงเพราะว่าเราจะเปิดร้านขายของชำก่อนนะคะ ฟังทางนี้ก็บอกเพิ่นแล้ว อืม อืม แซ่บพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บ อ๋อสุดยอดเลยเบล อืม แซ่บแซ่บ
ขออนุญาตกินน้ำ
อ่า อืมครับ จับหยุดบ่หยุดเลย
ออกหูนะก็สิกิน กินไปกินมาออกหู
อืม เรียกพี่น้องจ้าคำสุดท้ายละปิดคลิปไปเนี่ย
อืม
ลืมให้บิวเปิดคลิปตัวละพี่น้องบอก
มือหนาได้จ้า
เอาอีกแล้ว อืม เอาปิด ไปเลย
จังไหนก่อน
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าก่อน สำหรับคลิปนี้บิวกับเอื่อยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าตัวน้องพี่น้องเนาะ
พี่ทิพย์บอกหมดแล้วจ้า
<laughs> บอกไปแล้ว
สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณจ้าพี่ทิพย์บอกหมดแล้ว
<laughs> บอกกล้าอีอ้วนอายพี่น้องโอเคพี่น้องคะไว้พ้อกันคลิปหน้าจะขอบคุณทุกออเดอร์คือเก่าจ้ะสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็น้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ฮ่าเผ็ด